คืออาคารที่ใหญ่ๆทางด้านหลังของผมนี้ก็คือทำเนียบรัฐบาล ทำเนียบรัฐบาลนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสมาปกครองเวียดนามครับอายุนี้ร้อยกว่าปีแล้ว สไตล์แบบฝรั่งเศสทุกท่านเห็นแล้วตอนนี้มาถึงวันนี้ที่เหลือนะสวย นี่ แล้วก็สมัยที่ฝรั่งเศสมาปกครองเวียดนาม ทำเนียบนี้ก็คือเป็น ให้คนฝรั่งเศสคนนั้นเป็นผู้บัญชาการสูงสุดในแถวอินโดจีนเนี่ยเขาอยู่นี้ เขาอยู่นี้ครับจะมีพ่อครัวคนเวียดนามที่ทำกับข้าวให้เขากิน มีห้องเล็กๆอยู่ในนี้ครับ หลังจากที่ฝรั่งเศสแพ้เวียดนามที่สมรภูมิเดียนเบียนฟูเมื่อคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ฝรั่งเศสครับจำเป็นต้องนั่งเซ็นสัญญาเจนีวา แบ่งเวียดนามออกเป็นสองภาคเลยเอาทุกท่านดูแผนที่ครับประเทศเวียดนามเหมือนกับตัว เอส ครับเส้นขนานที่สิบเจ็ดนี้ก็คือกึ่งกลางประเทศเวียดนามเลยนี่เอาเส้นขนานที่เจ็ดนี้เป็นเขตที่แบ่งชั่วคราว ฝรั่งเศสเขามีหน้าที่รับปกครองทางภาคใต้เวียดนามให้ประธานโฮมินมาปกครองทางเหนือ และประธานโฮมินมามาปกครองทางเหนือครับ รัฐบาลเวียดนาม จุดประสงค์ของรัฐบาลเวียดนามจัดอาคารหลังนี้ให้ประธานโฮมินอยู่ แต่ประธานโฮมินท่านปฏิเสธเลยสมัยนั้นท่านบอกว่านี้อาคารหลังนี้ใหญ่เกินไปหรูหราเกินไป รัฐบาลเวียดนามกำลังจน คนเวียดนามกำลังตกทุกข์ยากเลยท่านไม่อยู่ ท่านบอกว่าจัดห้องพ่อครัวคนเวียดนามที่ทำกับข้าวให้คนฝรั่งเศสและกินนะจัดห้องนั้นให้ท่านอยู่สักครู่ทุกท่านจะได้เข้าไปดูห้องพักชั่วคราวของประธานโฮมินหลังจากที่ประธานโฮมินปฏิเสธหลังนี้เลยรัฐบาลเวียดนามจัดเป็นที่ทำการของระดับผู้นำและเป็นที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง ครับมีแขกต่างชาติมาเยือนประเทศเวียดนามเขาจะทำพิธีต้อนรับตรงนี้เลยเขามีป้ายห้าม ล้ำเขตเข้าไปข้างในนี้ก่อเสียงดังในนายของเวียดนามทำงานไม่ได้เขาให้ยืนเฉพาะจุดนี้ครับนี่แล้วตอนนี้ครับจุดนี้ให้ประมาณให้ทุกท่านครับ ตามอัธยาศัยถ่ายรูปประมาณสักห้านาทีนะเราเดินต่อเพราะว่ายังมีหลายจุดนะครับ
ทำเนียบประธานาธิบดีเป็นอาคารทรงโคโลเนียลสีเหลืองที่ฝรั่งเศสสร้างขึ้นในคศหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเพื่อใช้เป็นที่ทำการของผู้สำเร็จราชการชาวฝรั่งเศสแห่งอินโดไชน่า ที่นี่เป็นสถานที่ทำงานของประธานาธิบดีโฮจิมินห์เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ปัจจุบันเป็นที่รับแขกเมืองของเวียดนาม รอบๆทำเนียบมีสวนดอกไม้และสระน้ำ
ขอเรียนแนะนำให้ทุกท่านทราบนะครับประวัติของบ้านหลังนี้หลังจากที่ท่านโฮจิมินห์ครับปฏิเสธไม่อยู่บ้านหลังนู้นไม่อยู่ทำเนียบประธานาธิบดีเพราะว่าท่านเองบอกว่าท่านมีคนเดียวไม่มีภรรยาไม่มีครอบครัวเพราะฉะนั้น ถ้าจะใช้ ทำเนียบประธานาธิบดีเป็นที่อยู่เป็นที่พำนักจะเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือยมากฟุ่มเฟือยหยาดเหงื่อของประชาชนเพราะฉะนั้นท่านบอกว่าให้จัดจัดให้ท่านครับบ้านหลังเล็กๆเหมือนกับพนักงานอื่นๆก็พอเพราะว่าท่านเองเป็นคนที่สมถะเรียบง่ายมากและท่านรักธรรมชาติอย่างยิ่งอยากจะมีที่อยู่ที่กลมกลืนกับธรรมชาติเพราะฉะนั้นทางการก็จัดให้บ้านกลุ่มอาคารหลังแถวนี้นะครับรวมทั้งบ้านพักเล็กๆอย่างนี้บ้านนี้เดิมแล้วเป็นบ้านพักของช่างไฟฟ้าที่รับใช้ข้าหลวงฝรั่งเศสผู้คุมอำนาจทั้งอินโดจีนนะครับ หลังจากที่เขาได้ปลดปล่อยเป็นประชาชนสามัญและและก็เป็นพนักงานประจำสถานที่แห่งนี้ครับและก็ไปอยู่กับเจ้าหน้าที่อื่นๆส่วนบ้านหลังนี้จัดให้ท่านโฮจิมินห์อยู่ รวมทั้งบ้านหลังนี้บ้านทั้งหลังครับเป็นที่เก็บรถประจำตำแหน่ง และบ้านหลังนู้นครับมีสามห้อง ห้องพัก ห้องพักตอนเที่ยงนะครับห้องอาหารอยู่กลางและห้องรับแขกส่วนตัวของท่านโฮจิมินห์อยู่ทางซ้ายมือทางซ้ายสุดที่ติดกับริมสระนะครับ เชิญครับทุกท่านครับแวะเข้ามาทางนี้ ที่เก็บรถสามคันนะครับในนั้นมีสองคันเป็นรถประจำตำแหน่ง ที่รัฐบาลรัสเซียส่งมอบให้ท่านโฮจิมินห์ใช้ครับประจำตำแหน่งของท่าน อีกคันหนึ่งนะครับที่ชาวเวียดนามโพ้นทะเลอยู่ที่ฝรั่งเศส อยู่ที่ฝรั่งเศสครับรวมเงินซื้อให้ท่านโฮจิมินห์ใช้ ถือว่าเป็นของขวัญด้วยความเคารพและนับถือท่านโฮจิมินห์ครับจากประชาชนเวียดนามอยู่ต่างประเทศ โปโย สี่ศูนย์สี่ ครับ ส่งมาในช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ในช่วงนั้นครับเป็นยังไงจึงเรียกว่าประชาชนเวียดนามอยู่ที่ฝรั่งเศส ในสมัยที่ฝรั่งเศสครองเวียดนามนะครับก็บังคับให้ ผู้ชายคนเวียดนามนะครับไปเกณฑ์ทหาร เกณฑ์ทหารให้รัฐบาลฝรั่งเศสและไปร่วมรบอยู่ที่แอฟริกาเหนือ หลังจากที่สงครามแอฟริกายุติลง ใครรอดชีวิตนะครับคนเวียดนามที่รอดชีวิตก็กลายเป็นราษฎรของฝรั่งเศส หรือว่าอยู่ที่ ประเทศฝรั่งเศสหรือว่าอยู่ที่บรรดาเกาะต่างๆที่เป็นเมืองขึ้นเป็นอาณาเขตครับในอาณัติของฝรั่งเศสนะครับจึงว่าประชาชนที่เป็นราษฎรฝรั่งเศสประชาชนเวียดนามถือว่าเป็นราษฎรฝรั่งเศสนะครับ ส่วนรถสองคันนี้ครับคันสีดำๆเนี่ย ที่มีชื่อว่าชายก้าชายก้าเป็นชื่อของนกทะเลชนิดหนึ่งที่ว่ามีแคมแกร่งกล้าแกร่งกล้านะครับ รถนี้เป็นรถประจำตำแหน่งที่ท่านโฮจิมินห์ใช้เวลาไปครับเดินสวนสนามแล้วก็ไปรับต้อนรับบรรดาผู้นำที่สำคัญจากต่างประเทศนะครับรถคันนี้เหมือนกับว่ารถเกาะ ครับเหมือนว่ารถเกาะเลย กระสุนยิงไม่ทะลุ
กันกระสุน
กันกระสุนได้ และรถคันกลางนะครับก็รถที่ชื่อว่าวอนก้าวอนก้าก็ชื่อของแม่น้ำสายหนึ่งของรัสเซีย ครับวอนก้าครับ ก็รัฐบาลรัฐบาลรัสเซียก็ส่งมาให้ เป็นรถประจำตำแหน่งของท่านโฮจิมินห์
บ้านพักโฮจิมินห์ด้านหลังทำเนียบมีบ้านไม้หลังเล็กๆซึ่งลุงโฮใช้เป็นที่อยู่อาศัยมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าห้าแปดจนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิต ใต้ถุนบ้านเล็กๆหลังนี้เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ที่โฮจิมินห์ใช้เป็นที่ประชุมคณะกรรมการโปลิตบูโร กับนายทหารคนสำคัญสำคัญ วางแผนการรบกับทหารสหรัฐอเมริกาในสงครามเวียดนามข้างบนบ้านเป็นห้องหนังสือและห้องนอนของโฮจิมินห์ซึ่งอยู่อย่างสมถะและเป็นโสดมาตลอดชีวิต ไกด์เขาบอกว่าปลาที่นี่เชื่องมากเลยนะครับแค่คุณไปนั่งแล้วก็ดีดนิ้วใต้น้ำเป๊ะเป๊ะเป๊ะปลาเขาก็จะเข้ามาเล่นกับคุณได้เลยละครับโอ้โหเชื่องจริงๆครับ